เร้นรู้สึก ตอนที่ 13 ช่วงพิธีการลงนามในสัญญากินเวลากว่า2 ชั่วโมง นักข่าวทั้งจีนไทยและประเทศอื่นๆต่างให้ความสำคัญกับการจับมือของสองธุรกิจยักษ์ใหญ่ และนี่คงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของหัสดินที่ประกาศให้ไมล์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ทั้งสองบริษัทร่วมทานอาหารที่ประธานหม่าสั่งภัตตาคารหรูมาเปิดครัวบนตึกเพื่อรังสรรค์เมนูอาหารจีนแนวราชวงศ์ให้กับหัสดิน บรรยากาศบนโต๊ะเป็นไปอย่างมีความสุข หม่าจี้เสียงเป็นชาวจีนแท้โดยกำเนิดก็จริง แต่ชายกลางคนกลับเป็นพวกหัวสมัยใหม่ และชื่นชอบการลงทุนทางเทคโนโลยีเป็นที่สุด เขาชื่นชมในความเก่งกาจของ CEO ใหญ่อย่างหัสดิน และถูกคอเสมอเมื่อได้พูดคุยในเรื่องเส้นทางธุรกิจ ชายคนนี้มีวิสัยทัศน์ดี มองทุกอย่างขาด แต่ลายลึกมันคือพรสวรรค์ของพาย ครั้งหนึ่งตนเคยเอ่ยกับบุตรสาว แล้วอย่างไรกันเล่า ในเมื่อหัสดินในตอนนี้คือมิตร ความร้ายกาจที่ชายสูงวัยกว่ามองเห็นในตัวคู่ค้าหนุ่มคนนี้ เป็นสิ่งดีสำหรับเขามิใช่หรือ สำคัญไปกว่านั้น ประธานหมาแน่ใจว่าคนอย่างหัสดินอัศวะ ไม่มีทางใช้พรสวรรค์นี้แทงข้างหลังใครก่อน แต่หากสิ่งนั้นเป็นการแข่งขันเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมา เขารู้ว่าชายหนุ่มคงใช้มากกว่าความร้ายกาจแน่นอน แกชอบพายใช่ไหม ผู้เป็นพ่อเอ่ยถามบุตรสาวบนรถลีมูซีนเมื่อแยกจากทีมงานของ AC Com ใช่ค่ะ ลูกชอบพี่พาย แกรู้ใช่ไหม ว่าเขามีเมียแล้วน่ะ ดูสิคะ ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไทย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหวานลี่สักหน่อย แกเป็นถึงรองประธานนะหวานลี่ อย่าทำอะไรให้เสื่อมเสียเด็ดขาด มาสั่งเสียงเข้ม ป้าไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้หญิงคนนั้นแทบไม่มีสมองด้วยซ้ำ พี่พายคงทนได้ไม่นาน หญิงสาวรู้เรื่องภรรยาของชายหนุ่มมาไม่น้อย หากเทียบกับเธอ เจนนิตาด้อยกว่าทุกด้าน และหากหัสดินมองถึงความก้าวหน้าทางธุรกิจ ผู้หญิงอย่างหวานลี่จี้เสียงคนนี้ คือคู่ควรกับเขามากกว่าปิงเพศเมียที่เกาะอยู่เป็นแน่ แกอย่าฝันไปไกล ผู้ชายอย่างพายไม่ใช่คนที่แกรู้จักดีพอ ต่อให้ใช้เวลาทั้งชีวิตก็ตาม หญิงสาวฟังคำจากบิดา ในหน้าของเธอยังจุดยิ้ม ใช่ เธอเชื่อเช่นเดียวกับบิดา และนั่นคือความท้าทายอันหอมหวน ห้องทำงานเลขาที่ปรึกษา หญิงสาวก้มหน้ามองนาฬิกาข้อมือบอกเวลาเกือบ 2 ทุ่ม เธอทำงานเกินเวลาเกือบทุกวันตั้งแต่ก้าวเข้ามาในบริษัทแห่งนี้ เมนิลาปิดแล็ปท็อปแล้วหยิบกระเป๋าสะพายเดินออกจากห้อง วันนี้น้ำหนึ่งกลับไปตั้งแต่ 6 โมง เด็กสาวคนขยันมีโรงเรียนปริญญาโทออนไลน์จำต้องรีบกลับไปเข้าคลาสผ่านซูมในวิชาสำคัญ กว่าจะถึงที่พักร่างกายก็แทบจะหมดแรง วันนี้เธอตื่นตั้งแต่เช้ามืด อีกทั้งต้องต่อสู้กับความเรื่องมากของหัสดิน และไหนจะความอึดอัดเล็กๆระหว่างจอมทัพ ก่อนขึ้นลิฟต์เธอยังไม่ลืมเดินไปยังตู้จดหมายของที่พัก แล้วหยิบจดหมาย2ฉบับติดมือขึ้นไปบนห้อง หลังจัดการต้มบะหมี่สำเร็จรูปวางลงบนโต๊ะเธอกินไป3คำ สายตาพลันเห็นซองสีขาวประทับตาสีแดงคำว่าด่วนมาก เมนิลาหยิบขึ้นมาดูหน้าซอง จ่าถึงเทวี บนหัวซองเป็นสถาบันธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งมิใช่ที่เดียวกับที่มีสินเชื่อคอนโดนี้ เธอเปิดออกอ่านข้อความในจดหมายอย่างรวดเร็ว สายตาเป็นกังวล น้ำตาเริ่มคลอเอ่อที่ขอบตา ยอดค้างชำระสินเชื่อเพื่อธุรกิจจำนวน 357,980 บาท 57 สตางค์ โดยมีที่ดินเชียงใหม่เป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน ยอดเงินกู้สูงกว่า 4 ล้านบาท ไม่ใช่น้อยเลยสำหรับเธอ เอกสารในมือสั่นตามแรงของคนกระวนกระวาย ธุรกิจที่บ้านกำลังแย่ เธอรู้ดีมาตลอด แต่ไม่เคยคิดว่าจะหนักหนาขนาดที่ต้องเอาที่ดินไปจำนอง หนำซ้ำยังค้างชำระเกินกำหนดมากว่า3 เดือน นี่พวกเธอกำลังจะไม่มีบ้านอยู่อย่างนั้นหรือ หญิงสาวไม่สนใจอาหารตรงหน้า รีบลุกไปหยิบโทรศัพท์มือถือ หวังจะกดไปหาเพทายทว่ายังไม่ทันได้ทำ เสียงเรียกเข้าพร้อมหน้าจอปรากฏชื่อเพทายขึ้นมาพอดิบพอดี พี่มิ่ง เมี่ยงกำลังจะโทรหา ทำไมที่ดินที่บ้าน เมี่ยง น้องพบอาการทรุด เสียงตึงเครียดจากเพทายแทรกประโยคเข้ามาอย่างร้อนรน หัวใจคนฟังหล่นวูบ จริงเหรอคะ แล้วตอนนี้น้องพบเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ในห้อง ICU ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าครั้งเนี้ยอาการค่อนข้างแย่ ต้องผ่าตัดซ่อมลิ้นหัวใจ พอแค่รักษาด้วยยาอย่างเดียวไม่ได้แล้วเมี่ยง เพทายเล่าด้วยอาการน้ำเสียงสะอื้นที่พยายามฝืนเข้มแข็ง เมนิลาทรุดตัวลงยังโซฟา หยาดน้ำใสไหลลงอาบแก้ม เจ้าหนูน้อยตัวแค่นั้นกลับต้องมาผ่าตัดใหญ่เช่นนี้ ร่างกายจะทานทนไหวได้อย่างไร พรุ่งนี้เมี่ยงจะกลับเชียงใหม่ ไม่ได้หรอกเมี่ยง เพิ่งเริ่มทำงานไม่ถึงเดือนเลยนะ ถ้าบริษัทรู้ว่ามีปัญหาแบบเนี้ย อาจโดนพิจารณาไม่ผ่านโปร แต่เมี่ยงต้องไปหาน้องพบนะคะ พี่กับแม่อยู่ทางนี้เอง เมี่ยงไม่ต้องห่วงนะ แต่ที่พี่โทรมาเพราะค่าผ่าตัดมันสูงตั้ง600,000พี่พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่ไม่มาก เงินเก็บของเมี่ยงยังพอมีใช่ไหม หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคอ ด้วยเงินนั้นเหลือเพียงไม่มาก และเพิ่งนำไปชำระค่าคอนโดเมื่อวันก่อน ส่วนเงินของสวนมะลิไม่ต้องพูดถึง เพทายบอกกับเธอว่าแทบไม่มีเหลือ เพราะหมดไปกับการดูแลสวนและคนงาน อีกทั้งดูแลน้องพบในช่วงระยะก่อนนี้ด้วย น้องพบต้องผ่าตัดเมื่อไหร่คะพี่มิ่ง ถ้าความดันคงที่ก็ผ่าเลย น่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้อะเมนิลากำโทรศัพท์ในมือแน่น สมองสั่งการให้ต้องตัดสินใจแล้วในตอนนี้ พี่มิ่งให้หมอรักษาได้เลย เรื่องเงิน เดี๋ยวเมี่ยงจัดการเองค่ะ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะหาเงินมาจากไหน สำคัญคือเทวดาตัวน้อยต้องได้รับการรักษาให้เร็วที่สุด ทั้งสองคุยกันอยู่เป็นครู่ใหญ่ เมนิลาไม่เปิดปากบอกเรื่องที่ตนเองเพิ่งรู้เกี่ยวกับเงินค้างชำระก้อนโต ทุกความสำคัญตอนนี้รวมไปถึงเงินทั้งหมดในครอบครัว มุ่งไปที่การรักษาหลานชายตัวน้อยเพียงอย่างเดียว หญิงสาวนอนไม่หลับทั้งคืน และยังคงนั่งอยู่บนโซฟาตัวเดิม ดวงตาก่ำแดงจัดและบวมเห่อจากการร้องไห้อย่างหนัก ในหัวอลหม่านคิดหาทางที่เป็นไปได้ในการหาเงินก้อนโต ไม่ใช่เพียงสำหรับการชำระหนี้ที่ดินสวนมะลิเท่านั้น แต่ต้องรวมไปถึงเงินกว่า600,000ในการผ่าตัดด้วย ชีวิตเธอมีเพียงครอบครัวเท่านั้น เพื่อนแทบไม่มี ส่วนคนที่สนิทก็ไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลานานตั้งแต่เรียนจบ อีกทั้งไม่ใช่คนรวยมีฐานะ ทุกด้านทุกทางที่คิด ตอนนี้มืดมิดไปหมด นอกจากเรื่องงานบนโต๊ะที่ต้องทำแล้ว งานบนเตียงก็ต้องทำด้วย คำพูดของจอมมารร้ายดังเข้ามาในหัว นาทีนี้นอกจากเธอจะห้ามหลุดจากตำแหน่งแล้ว ยังต้องหาเงินเพิ่มอีกหลายเท่าตัว ต่อให้เขาไล่เธอออกและได้เงินชดเชยอย่างไรคงไม่เพียงพอ ทางเดียวที่เห็นว่าเป็นไปได้ คือทางที่อยากหนีมันไปให้พ้น กว่า2 วันที่เมนิลาต้องประคองสติตัวเองทั้งงานที่วุ่นวาย ทั้งกังวลถึงอาการของเด็กชายภพที่ความดันไม่คงที่ เหนือไปกว่านั้นคือการหาเงินก้อนใหญ่ เพทายส่งข่าวมาให้เธอเป็นระยะ วันนี้แพทย์ผู้ดูแลแจ้งว่าความดันคงที่แล้ว และเริ่มทำการผ่าตัดได้ในทันที สีหน้าเลขาดูไม่ดีเกือบตลอดเวลา เธอจึงเลี่ยงที่จะพบเจอหรือพูดคุยกับใครหากไม่จำเป็น แม้กับน้ำหนึ่งที่มาชวนไปกินข้าวกลางวันเธอยังเลือกปฏิเสธ โดยอ้างว่าเธอต้องเคลียร์งานที่ทางภูเบศส่งอีเมลมาให้ ส่วนจอมทัพยังติดต่อมาหาและชวนไปดินเนอร์ เมนิลาใช้เหตุผลเดียวกันอ้างกลับไป ชายหนุ่มไม่คิดเร่งเร้า แม้เขาสามารถทำได้เพียงแค่ยกหูให้เจนิตาเป็นคนออกคำสั่ง แต่ต้องไม่ใช่กับคนนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้พิเศษกว่านั้น เขารู้สึกได้ อีกอย่างวิธีนี้อาจใช้ไม่ได้ผล เธอฉลาดมากพอในการใช้คำพูดปฏิเสธ ต่อให้เป็นเจนิตาก็คงทำอะไรไม่ได้ พี่เมี่ยง ยังไม่กินข้าวอีกเหรอ น้ำหนึ่งถามขึ้นเมื่อเห็นเลขาคนขยันยังนั่งอยู่ที่เดิม พี่ยังไม่หิวนะ อย่างนั้นกินแซนด์วิชรองท้องหน่อยนะคะ เนยซื้อติดมือมาฝาก เพราะเห็นว่ารุ่นพี่สาวคงกินกลางวันช้ากว่าปกติ น้ำใจของเด็กสาวทำให้เมนิลาขยับยิ้มเล็กๆรับ วันนี้เนยลงไปกินข้าวในซอยข้างตึก ตอนกลับมาเห็นรถท่านประธานด้วย สงสัยกลับมาแล้ว พี่เมี่ยงรู้เรื่องหรือยังคะ จริงเหรอ คือพี่ยังไม่รู้นะ ปั้นน้ำเสียงเป็นปกติ แม้ในใจประหวั่นไม่น้อย น้ำหนึ่งยังคงดูไม่ออกถึงความผิดปกติ เพราะโฟกัสไปที่ผู้ช่วยคนสนิทรูปหล่อ เห็นพี่บอดี้การ์ดอยู่ในโซนฝั่งนู้นด้วย น่าจะกลับมาแล้วล่ะค่ะ เสียดายจังไม่รู้ล่วงหน้า ไม่อย่างนั้นนะ จะซื้อขนมเจ้าอร่อยมาฝากพี่ภู ปลายประโยคน้ำเสียงหวานชัดเมื่อเอ่ยถึงชื่อภูเบศ พี่เมี่ยงอย่าลืมกินนะคะเนยไปทำงานต่อก่อน เดี๋ยวต้องลงไปฝ่ายพัฒนาสินค้าใหม่ จ้า ขอบใจนายมากนะ ผู้ช่วยแผนกออกไป เมนิลาเม้มปากกำมือตัวเองแน่นเธอหยิบนามบัตรหัสดินออกมาถือไว้ ในตาเริ่มช้ำด้วยหยาดน้ำใส เธอต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเอง ในเมื่อเขาคือทางรอดที่เร็วที่สุดสำหรับเธอ เมนิลากดโทรศัพท์ไปยังเบอร์ในการ์ดแข็ง ไม่มีผู้รับสาย และไม่นานสัญญาณจึงตัดไป เขาคงติดงาน คงเป็นเช่นนั้นแน่ เพราะจากการบอกเล่าของน้ำหนึ่ง CEO หนุ่มเพิ่งมาถึง คงมีหลายอย่างให้จัดการทว่าเรื่องของเธอแทบรอไม่ได้เช่นกัน ให้ตายเถอะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใจร้อนอะไรขนาดนี้มาก่อน และยิ่งน่าขายหน้าที่ใจร้อนเพื่อทำในสิ่งที่ปีศาจชื่อหัสดินต้องการ โทรศัพท์ในมือมีสัญญาณข้อความเข้าดังขึ้น คนตึงเครียดรีบเปิดอ่านอย่างไม่ลังเล มีอะไร ฉันมีธุระอยากคุยกับคุณค่ะ ชายหนุ่มอ่านแต่ไม่ตอบ ฝ่ายที่เฝ้ารอเริ่มใจเสีย เขาทิ้งระยะห่างนานเป็นนาทีก่อนจะพิมพ์กลับมา ดังจงใจยั่วโมโหกัน อีกครึ่งชั่วโมงมาหาฉันที่ห้อง เวลาในการรอคอยตามที่บอกเดินช้าเหมือนข้ามวันข้ามคืน ใจกระวนกระวายเพียงใดเธอจำต้องเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้ ดวงตากลมมองนาฬิกาบนผนังสลับกับที่ข้อมือ เมื่อถึงเวลาเมนิลาเด้งตัวจากเก้าอี้ออกไปนอกห้องทันที พี่เมี่ยงจะไปไหนล่ะคะ น้ำหนึ่งที่เพิ่งเดินออกมาจากลิฟต์เห็นเข้าจึงเอ่ยถาม คือพอดีท่านประธานเรียกพบน่ะ น่าจะเรื่องที่กวางโจวล่ะคะ อย่างนั้นเนยฝากขนมไปให้พี่ภูหน่อยได้ไหมคะ กลัววันนี้ไม่เจอ ขนมจะหมดอร่อยซะก่อนนะคะ คนพูดส่งสายตาละห้อยมองลงไปยังถุงขนมสีขาวในมือ แม้ใจทุกข์แต่เธอก็ยังไม่กล้าหักความช่วยเหลือ เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ไม่เหนือบากกว่าแรง ได้สิ น่ารักจังเลย นางฟ้าของเนย ขอบคุณนะคะพี่เมี่ยง เสียงเริงร่าใบหน้าเบิกบานขึ้นพลัน เด็กสาวคงปลื้มชายหนุ่มไม่น้อย เมนิลารับถุงกระดาษมาไว้ในมือ แล้วสาวเท้าตรงไปยังโซนห้องประธานบริหารใหญ่ หญิงสาวก้าวเร็วขึ้นเมื่อพ้นสายตาน้ำหนึ่ง เพียงไม่กี่นาทีจึงมาถึงหน้าประตูกระจกดำสนิท หันไปมองในห้องกระจกใสด้านข้าง พื้นที่ทำงานของมือขวาคนสนิทกลับไม่พบ คงจำต้องถือเจ้าถุงกระทัดรัดนี้เข้าไปด้วย มือบางกำแน่นยกขึ้นเคาะประตู3 ครั้ง เข้ามา เสียงห้าวต่ำ แม้ราบเรียบหากทรงพลังอยู่ในที เมนิลาเม้มปากปิดสนิท สูดอากาศรอบตัวเข้าในกายลึก ก่อนตัดสินใจผลักประตูเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นคือร่างผึ่งผายของหัสดินนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังตัวใหญ่หลังโต๊ะทำงาน ทวงท่าไขว้ขา แขนแก่งกอดเข้าที่อกดังกำลังเฝ้ารอการมาของเธอ ในหน้าชายหนุ่มนิ่งสนิทไม่บอกซึ่งอารมณ์ใด ทว่าดวงตากลับปะปนไปด้วยความพราวระยับบางอย่าง มีธุระด่วนเหรอ คำถามถูกส่งไปให้คนที่ยืนหวั่นใจอยู่หน้าโต๊ะ ค่ะ ว่ามาสิ เมนิลาหลุบตาต่ำลงเล็กน้อย ก่อนจะปล่อยลมหายใจในร่างออกมา แล้วตวัดสายตาขึ้นจ้องจอมมารตัวพ่อที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ฉันตกลงจะทำงานตามที่คุณต้องการ มุมปากเหยียดขึ้น ตอนนี้ชายตรงหน้าเสมือนปีศาจร้ายที่เฝ้ารอคำวิงวอนของวิญญาณจนตรอกก็ไม่ปาน เหรอ เมนิลาพยักหน้าหนักรับ ทำไมล่ะ ฉันมีความจำเป็นต้องทำค่ะ จำเป็น <laughs> คงเป็นความจำเป็นที่สำคัญมาก เขายี่ยวน หากเธอไม่ได้สถาน สมาธิหญิงสาวอยู่ที่คำตอบของชายหนุ่ม ฉันต้องเริ่มเมื่อไหร่ คุณบอกสิ่งที่ฉันต้องทำได้เลย วู้ ใจร้อนจัง หัสดินลุกจากที่นั่งเดินมาพิงโต๊ะทำงานของตน ดวงตานักล่าแฝงไปด้วยความเลือดเย็นจับเพ่งไปที่ดวงหน้าเมนิลาไม่ละ ถ้าฉันบอกว่า ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ หัวใจคนฟังวูบตกลงพื้น หากยังคงเก็บอาการ เริ่มหมดอารมณ์จะขึ้นเตียงกับเธอแล้วสิ คงไม่จำเป็นต้อง คุณหัสดิน ได้โปรด ฉันมีความจำเป็นจริงๆ เมนิลาเอ่ยแทรก ตัวเธอเริ่มสั่นเล็กๆ เมื่อรู้ว่าหนทางเดียวกำลังจะหลุดลอยไป ความจำเป็นที่ว่าของเธอ มันคืออะไร ธุระส่วนตัวค่ะ <laughs> เราคงไม่สนิทกันมากพอที่จะบอกฉันได้สินะ แล้วมีอะไรที่ฉันพอจะรู้ได้บ้างล่ะ เผื่อจะช่วยเปลี่ยนใจได้บ้าง ฉันมีเงื่อนไขค่ะ เขานับถือความใจกล้าของเธอ แม้เป็นรอง แต่ไม่มีสักนิดที่เธอจะวางตัวอ่อนแอ แถมยังอาจหาญมีเงื่อนไข ยังไง ฉันจะยอมทำตามที่คุณบอกทุกอย่าง แต่ฉันขอเบิกเงินล่วงหน้าก้อนหนึ่ง คุณสามารถหักเงินเดือนฉันได้เลย ฉันจะทำงานจนกว่าจะใช้หนี้หมด เท่าไหร่ 1 ล้านค่ะ ถ้าเธอได้เงินไปแล้ว หายตัวไปอีกล่ะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น <laughs> ไม่จริงมั้ง ครั้งหนึ่ง เธอก็เคยหายตัวไปจากเขา หัสดินหลีตาแคบลงมองเธออย่างรู้ทัน หญิงสาวร้อนวูบเมื่อเดาออกว่าชายหนุ่มหมายถึงอะไร ฉันรับรองค่ะ อีกอย่างหลักฐานการโอนคุณก็มี ถ้าฉันหายไปทนายกับลูกน้องคุณคงไม่เอาฉันไว้ รู้ตัวก็ดี แต่ คนเจ้าเล่ห์ทำท่าคุ้นคิด ตอนหน้าคนอื่นทำเป็นขรึมเหมือนไม่มีปาก ที่เวลาต่อหน้าเธอไม่รู้สรรหาความร้ายกาจมาจากไหนนักหนา ฉันขอคิดดูก่อนแล้วกัน ความจำเป็นของฉัน รอนานไม่ได้ค่ะ ที่ฉันยังรอขึ้นเตียงกับเธอได้ตั้งหลายวัน พอถึงเวลาเธออยากบ้างเนี่ย ก็ต้องรู้จักรอนะ เมนิลา หน้าคามเข้มสยะยิ้มเธออยากวิ่งไปข่วนหน้าให้ขึ้นลอยแล้วด่ากราดให้เสียความมั่นหน้ามั่นโหนกนัก แต่คุณหัสดิน ฉันมีประชุมกับทีมต่างประเทศต่อ เธอกลับไปทำงานเถอะ คุณจะให้คำตอบฉันได้เมื่อไหร่ ไม่ต้องห่วง คำตอบของฉันทันเวลาเธอแน่ บางทีอาจไม่ต้องรอให้ฉันเดินไปบอกก็ได้ พูดพลางเดินกลับไปนั่งยังเก้าอี้หลังโต๊ะ ท่าทางผ่อนคลายนั้นช่างยั่วโมโหเสียจริง เชิญไปทำงานต่อได้แล้วครับ คุณเลขา สายตาที่ชายหนุ่มมองมาดังมีกระแสความเยาะหยันแผ่ซ่าน ลางบางกลืนความขมขื่นหันเพื่อเดินออกไป ถุงในมือนั่นอะไร ขนมค่ะ เธอหมุนตัวกลับมาบอก ของฉัน เปล่าค่ะ ของคุณภู หัสดินหลีตามองเขม็งก้อนใจกระตุก กระบอกตาร้อนเผาขึ้นทันควัน เธอรู้ว่าเขากำลังไม่พอใจ คือเนยฝากมาให้คุณภูนะคะ แต่เมื่อกี้คุณภูไม่อยู่ที่โต๊ะ <laughs> ผู้หญิงแผนกนี้เนี่ยมีแต่สายลุกสินะ น่ากลัวจัง ปากบางถูกเมมเข้าหากันแน่นเมื่อโดนเหน็บแนม แต่หากต่อกรกับมัจจุราชที่กำชะตาชีวิตเธอไว้ในตอนนี้ คงไม่เป็นผลดี